โจทย์บอกว่าในตัวอย่างบอกว่า If I had not been so lazy, I would have passed the entrance exam. พี่ชอบยกตัวอย่างอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อเป็นการตอกย้ำน้องๆนะคะว่า ถ้าฉันไม่ขี้เกียจ ตอนนี้เกิดไปแล้วถูกปะนี่คือปัจจุบัน น้องๆ fail ค่ะน้องๆ น้อง fail ไปแล้วค่ะ สอบเอนทานไม่ติดค่ะ แต่ว่าในอดีตนี่โอ้โห so ขี้เกียจค่ะ นี่คือ past สมมติน้องอ่านหนังสือตรงนี้ น้อง so lazy ค่ะ หนังสือไม่อ่านค่ะ วันๆก็เย้ยวเย้ยวเล่นเกม อินเทอร์เน็ตช้อปปิ้งไฮโซต่อไป น้องๆก็เสียใจในปัจจุบันว่าน้องๆตก ถ้าฉันนะตอนเนี้ยเนี่ยนะ ไม่ขี้เกียจ ฉันก็คงจะผ่าน entrance exam คงจะ entrance ติดแล้วล่ะ If had บวก verb ช่อง3 would have บวก verb ช่อง3 If I had not been so lazy, I would have passed the entrance exam. พี่ตอนแรกพี่ก็ใช้ไม่ค่อยคล่องหรอกค่ะน้อง ทั้ง had บวก verb ช่อง3 verb ช่อง3อะไรโอ had อีกงง would have อีกโอ้มึนงง แต่ว่าถ้าใครใช้บ่อยๆพูดบ่อยๆก็คือมันก็ชิน อีกตัวอย่างหนึ่ง If I had gone to the airport in time, she would not have left me. สมมติว่าแบบเอาน้ำเน่านิดนึงนะคะ คือแบบว่าทะเลาะกับนางเอก คือแบบว่านะทะเลาะกันแล้วก็แบบว่าหยิ่งไงคะน้องๆอีโก้สูงค่ะน้องๆแบบว่าถืออีโก้สุดฤทธิ์ไม่ยอมงอค่ะ ชีก็แบบโอ๊ยนึกว่าเขาไม่รักแล้วก็เลยแบบว่าจะไปเมืองนอกแล้วตามนางเอกไฮโซนะคะแล้วก็แบบเพิ่งมาคิดได้เพิ่งรู้ ปรากฏว่าไปไม่ทันค่ะน้องๆค่ะ ไปมารู้อีกทีชีไปแล้วค่ะ ก็เลยมาบ่นค่ะน้องๆ นี่พี่เรียกว่าการสมมติแบบบ่นๆนะคะ บอกว่าถ้าเนี่ยฉันไป airport ทันเวลานะ เธอก็คงไม่ไปจากฉันหรอก คือคงจะได้แบบขอโทษขอโพยหรือทำความเข้าใจกันอะไรตามภาษาหนังน้ำเน่าต่อไป If had verb ช่อง3 would have บวก verb ช่อง3ถ้าไปทันก็คงไม่ไปจากฉัน อันนี้เป็น past unreal หรือว่า regret นั่นเอง แล้วก็เหมือน if อันอื่นๆ มันก็มีความไฮโซของมันก็จะมีการ inversion อีกเช่นกัน Inversion อันนี้นี่นะคะน้องๆ มันก็ไฮโซนะคะ แต่มันไม่ยากเลยค่ะ มันง่ายกว่าอันอื่นๆเลยในความรู้สึกของพี่นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการตัด if ออกเท่านั้นค่ะน้อง แล้วก็เอา had ประธานกับ verb เนี่ยมาสลับกัน แค่นั้นเองค่ะน้องๆ มาดูซิว่าทำยังไง Original มันก็คือ If I had gone to the airport in time, she would not have left me ใช่ปะ เอา if ออกค่ะน้องๆ had กับ I สลับกัน Had I gone gone อยู่ที่เดิมเห็นปะ ไม่ยากเลย Had I gone to the airport in time, she would not have left me. ง่ายค่ะ หรืออันนี้ประโยค original คือ if I had not been so lazy I would have passed the entrance exam ใช่ปะคือถ้าไม่ขี้เกียจก็คงจะ entrance ติด บอกว่า had I เอา if ออก สลับ I กับ had had I not ถ้ามี not ก็ใส่ not ต่อมันไป been so lazy I would have passed the entrance exam แค่นี้เองใช่ปะง่ายๆขำๆ คือ point ของพี่เนี่ย การ inversion มันอาจจะยากไป คือมันจำเป็น ในการเขียน คือถ้าโตขึ้นมาอยู่ใน entrance ติด หรือว่าในคณะ สมมติน้องอยากเอ็นอักษรหรือแบบอะไรก็ตามที่เป็นงานเขียนที่ไฮโซ หรือน้องจะเรียนต่อโท หรือเมืองนอกหรืออะไรเงี้ย น้องก็ต้องเขียนใช่ปะพอต้องเขียนเนี่ย การที่เราโตแล้ว แล้วการที่เราควรจะมีความรู้ด้าน grammar เยอะขึ้น แล้วก็เขียนให้ดีขึ้น ไม่ใช่เขียนเหมือนอนุบาลน่ะอะไรเงี้ย เขียนเขียนไปทีละประโยคประโยคแบบ ไม่มีการมีอนุประโยคเลยหรือแบบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีใช่ปะการที่พี่ให้น้องดู if inversion เนี่ยก็เพื่อว่า ในตอนเนี้ยที่น้องจะสอบเอ็นเนี่ย คือมันก็มีอยู่ใน entrance บ้าง ข้อสอบบ้างที่เป็นการ inversion มาแล้วทำให้น้องงง เฮ้ย นี่คือการสมมุติเหรอ พอน้องไม่รู้เลยว่าไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย น้องก็จะอ่าน text แล้วน้องไม่เข้าใจ แต่ถ้าสมมติน้องเอ็นติดนะ แล้วน้องก็ไปเรียนอะไรเงี้ย น้องก็จะแบบเฮ้ยแบบถ้าเขียนให้ไฮโซน้องก็ควรจะทำแบบนี้อะไรเงี้ย คือจะช่วยน้องในด้านนี้มากกว่า โอเค มาทวนดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง If clause ก็คือสมมุติใช่ไหมสมมุติก็มีอยู่ 3 แบบ อย่างแรกก็คือ future impossible เป็นไปได้ในปัจจุบัน ก็จะมีการสมมุติในสิ่งที่เป็นไปได้ในตามธรรมชาติ ก็ใช้เป็น present simple กับ present simple อย่างเช่นถ้าหน้าหนาวฝน เอ้ยไม่ใช่ อากาศก็จะเย็นอะไรเงี้ย เป็นจริงตามหลักวิทยาศาสตร์ เป็นจริงตามธรรมชาติ หรือว่าอีกอันนึงเป็นการสมมติเหตุการณ์ที่ต้องการให้เป็นไปในอนาคต ก็คือข้างหน้าคือ present simple ข้างหลังเป็น future simple หรือว่า will share บวกช่องหนึ่งนั่นเอง อย่างเช่นว่าถ้าฝนไม่ตกนะ เราจะไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย แล้วก็การ inversion เนี่ยก็จะเป็น should บวกประธานบวกช่องหนึ่ง อันที่สองเป็น present unreal present unreal ก็คือเหมือนถ้าฉันเป็นเธอ เป็นการสมมุติที่เป็นจริงเลยไม่ได้ในปัจจุบัน ก็คือ if บวก past simple บวก would บวกช่องหนึ่ง If I were you I would not leave her อะไรเงี้ย ถ้าฉันเป็นเธอฉันคงไม่ทิ้งหล่อนไปหรอกอะไรเงี้ย การ inversion เนี่ยก็เป็นการใช้ were เน้น were ถ้ามี were อยู่แล้วก็สลับกับประธานไปเลย แต่ถ้าไม่มีเป็น verb ปกติ study went อะไรเงี้ย น้องก็เอา were ใหม่เช่นกัน บวกประธาน บวก verb to infinitive อันที่ 3 เป็น past unreal หรือว่า regret นั่นเอง คือเหตุการณ์ผ่านไปละ เสียอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือพี่เรียกว่าการสมมุติแบบบ่น ก็คือ if had บวกช่อง 3 would have บวกช่อง 3 การอย่างเช่นบอกว่าif I had not been so lazy จำได้ไหมคะ ถ้าว่าเราไม่ขี้เกียจก็อาจจะเอ็นติดอะไรเงี้ย คือตอนนี้เอ็นไม่ติดแล้ว คือเตะฝุ่นไปมาอะไรเงี้ย แต่ว่าเสียใจนะคะบ่นเรื่องในอดีต การ inversion ง่ายๆ ก็คือการเอา if ออกแล้วก็สลับประธานกับ verb had แค่นั้นเอง had I had you ใช้ไปอะไรเงี้ย จบแล้วค่ะ conditional sentences หรือว่า if clause.